We got history, got me feeling the nostalgia when you
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะไปหาแม่กันค่ะ ที่ปากเกร็ดนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปชิมอาหารฝีมือแม่กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
Say Lalisa love me, Lalisa love me, hey. Call me Lalisa love me, Lalisa love me, hey. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 the loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me, hey. Call me Lalisa love me, Lalisa love me, hey. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 the loudest in the room.
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่แม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันคะ วันนี้อยากกินแม่
ตำส้ม
ตำส้ม มีอย่างแฮม
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน วันนี้เราจะไปทำส้มตำกันนะคะทุกคน แล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีพิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกงอเหมาะเหมาะ สับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมาย ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอาย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ
อู้ไปดู
หอมชื่นใจ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป อ้อ อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี มะเขือเทศเร็วเข้า เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสรรพแล้วสิ ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียว
มาค่ะทุกคน มากินกันเลยค่ะ
สาว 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 รั เราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบ กินจุบจิบ ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย ปูนึ่งเอ่ยถ้ามีน้ำจิ้มแซ่บ ฉีกไก่นะน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหม แล้วตามด้วยไข่ ลูกเขยอร่อยนักเอ่ยก็เลยต้องกิน ผัดไทยสักจาน เบิกบานหัวใจ ปลาหม้อไฟต้องกินให้ได้ คราวนี้ เป็ดพะโล้ชิ้นโตเนื้อแน่น อย่างนี้จรรี จากไปมันเจ็บที่ใจเลยได้แต่กิน เศร้า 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 รักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กลับแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ กำลังกลับค่ะ